พ่ายหัวใจรักร้ายตอนที่สามต้องปรับที่หัวใจ สริดาเก็บเสื้อผ้าที่ใช้แล้วตลอดสัปดาห์นี้ลงถุงขนาดใหญ่ เก็บไว้ให้คนที่มารับประจำตัวเธอนั้นซักแค่ชุดชั้นในต้องซักมืออยู่เป็นประจำอยู่แล้วไม่ได้ลำบากอะไรมากแต่ตอนนี้มีมาตินมาอยู่ร่วมบ้านด้วยเธอต้องจำใจซื้อเครื่องซักผ้ามาติดตั้งไว้ที่บ้าน เพื่อว่าบางทีชายหนุ่มอาจไม่อยากซักชุดชั้นในเอง วันนี้พนักงานจากร้านเครื่องซักผ้าก็เอาเครื่องซักผ้ามาส่งตั้งแต่แปดโมงเช้าทำการติดตั้งไว้ให้เธอในอีกชั่วโมงข้างหน้า เธอลุกจากที่นอนด้วยความหงุดหงิดเล็กน้อยคนทำความสะอาดก็กำลังมาทำงานอยู่ในบ้านนี่แต่ว่ามาตินก็ยังไม่ตื่นวันอาทิตย์สุดสัปดาห์แบบนี้เป็นวันหยุดเรียนสำหรับเขาสริดารวบเสื้อคลุมเข้าหาตัว ก่อนจะเดินลงมาชั้นล่างเห็นว่าแม่เดียนคนทำความสะอาดที่ทำบ้านเธอนั้นมารออยู่แล้วด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม ป้าซื้อปาท่องโก๋กับน้ำเต้าหู้มาด้วยค่ะเห็นคุณริดาชอบทานเลยไหมคะป้าจะเทใส่แก้วให้ อ่าไม่เป็นไรค่ะคุณป้าเดี๋ยวหนูจัดการเองขอบคุณมากนะคะเธอยิ้มตอบแม่บ้านก่อนจะเดินไปเปิดประตูด้วยรีโมทเพื่อให้รถกระบะที่ดัดแปลงมีหลังคาสูงโฆษณาเป็นโลโก้บริษัทเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์ชัดเจน รถที่ส่งเครื่องซักผ้านั่นเองเข้ามาจอดที่หน้าบ้านมีชายแปลกหน้าสองคนลงมาทักทายเธอท่าทางเป็นมิตรพร้อมเอกสารการจัดส่งสินค้า เครื่องซักผ้าที่สั่งไว้ของคุณสริดาครับ ใช่ค่ะฉันเองค่ะเชิญทางนี้เลยค่ะ หญิงสาวยิ้มตอบก่อนจะเดินนำไปยังตำแหน่งสำหรับติดตั้งเครื่องซักผ้าเธอเลือกช่วงลานว่างด้านหลังยังคงมีพื้นที่เหลืออยู่บ้างปล่อยให้ช่างจัดการติดตั้งอุปกรณ์พวกนั้นส่วนตัวเองเดินเข้าครัวเพื่อหาอะไรรองท้อง แม่บ้านแม่จำเนียนเริ่มงานของนางด้วยการทำความสะอาดห้องน้ำจากห้องนอนของเธอชั้นบนเหมือนทุกครั้ง หญิงสาวดึงน้ำเต้าหู้ที่ยังอุ่นร้อนอยู่เทใส่แก้วก่อนยกดื่มแทนกาแฟในตอนเช้า พอหายหน้าไปตลอดสัปดาห์แล้วหลังจากที่เธอวานให้เขาช่วยไปรับมาตินเมื่อคราวก่อนสริดาเองก็ไม่ได้โทรหาเขาเลยเข้าใจว่าเขาเองก็คงยุ่งกับงานเหมือนกัน ไม่แน่ว่าวันหยุดแบบนี้เขาจะโผล่หน้ามาที่บ้านเธอพร้อมกับแม่สาวผมแดงอีกคนที่เธอรู้จักดีนั่น พวกเขาชอบการพักผ่อนในบ้านคนอื่นเสมอวันหยุดแบบนี้เรื่องนี้สริดาห้ามเขาไม่ได้อยู่แล้วโดยเฉพาะยายมันตราแม่สาวผมแดงสาวศิลปินที่คิดว่าตัวเองโด่งดังซะเหลือเกิน หญิงสาวคิดพลางหงุดหงิดในใจแม้ว่าหลายวันมานี้มาตินจะไม่ได้มาวุ่นวายกับเธอเลยก็ตามเขาตื่นเช้าและเรียกแท็กซี่ไปส่งที่สถาบันสอนภาษากลับเข้าบ้านทีหลังเธอแทบทุกวันดูเหมือนว่าเขาจะทำตัวได้ดีใช้ได้ต่างคนต่างอยู่อย่างที่เธอต้องการ แต่อย่าเพิ่งไว้วางใจเพราะนี่แค่เพิ่งสัปดาห์เดียวเองนะเธอบอกตัวเองในใจ กัดกินปาท่องโก๋พลางคิดเรื่องงานไปก็ถอนหายใจไป หมู่นี้มีเรื่องให้เธอต้องคิดหนักมากกว่าเดิมจำใจต้องยอมรับว่าคุณประสมหุ้นส่วนคนหนึ่งนั้นขายหุ้นส่วนที่มีอยู่แล้วให้นายวิธานเรียบร้อยแล้วตอนนี้นายวิธานนั้นก็มีหุ้นเพิ่มขึ้นมามากกว่าเดิมเป็นรองก็แค่เธอเท่านั้นแย่กว่านั้นเหมือนว่าเขาพยายามจะเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ให้ได้ วิธานเคยชวนเธอไปทานข้าวมื้อค่ำในฐานะเพื่อน แต่สริดาก็ไม่รับปากคิดว่าตนเองอาจไม่แข็งแกร่งพอที่จะเป็นผู้นำในบริษัทแห่งนี้เธอก็เหนื่อยเกินไปกับงานที่ทำอยู่ไม่แน่ว่าถ้าเธอเลือกให้วิธานเป็นประธานบริษัทแทนเธอ มันอาจจะเป็นเรื่องที่ดีถ้านายวิธานสามารถพาบริษัทเติบโตได้ดีกว่าที่เธอทำ บางทีเธอน่าจะเป็นแค่หุ้นส่วนที่คอยรับแต่ผลกำไรต่อปีก็น่าจะพอ อีกอย่างสริดารู้สึกว่าความสุขการทำงานของตนเองนั้นลดลงจากที่เคยเป็นมากมายทีเดียวการอยู่ในสังคมที่ล้วนแต่สวมหน้ากากเข้าหากันทำให้หญิงสาวเริ่มไม่สนุกกับงานเสียแล้วไม่ก็คงเพราะเป็นเธอรู้มากเกินไปก็ได้การทำงานในวงการนี้มาตั้งแต่เรียนไม่จบทำให้หญิงสาวเรียนรู้ที่จะเข้าใจคนที่อยู่แวดล้อม หลายคนแสดงความเห็นแก่ตัวจนบางครั้งสริดารับไม่ได้แต่บางครั้งก็ต้องยอมรับว่าเธอไม่มีทางหลีกเลี่ยงสิ่งพวกนี้ตราบใดที่เธอยังทำงานอยู่ตรงนี้ นี่เรียกว่าอะไรอ่ะ เสียงทักตรงขึ้นข้างหูทำให้สริดาสะดุ้งเฮือกไปทั้งตัวหันควับไปข้างกายรู้สึกผิวแก้มกระทบเข้ากับปลายจมูกโด่งของคนตัวสูงกว่านั้นเต็มๆเมื่อเขายื่นหน้าชะโงกมามองถุงน้ำเต้าหู้ที่มีอยู่บนเคาน์เตอร์ ให้ตายสิมาตินนายอย่ามาเงียบๆแบบนี้อีกนะหัวใจฉันจะวายได้ สริดาผงะหนีดวงตาที่หลีปลือลงนั่นพร้อมกับความฉุนเฉียวที่พุ่งขึ้นมา มาตินไม่ใส่เสื้อเขานุ่งแค่กางเกงขาสั้น ลำตัวช่วงบนเปลือยเปล่า ร่างสูงเขายักไหล่หนาๆของเขาก่อนจะทรุดลงนั่งข้างๆเธอ ผมได้ยินเสียงดังข้างนอกคุณให้ใครเข้ามาทำอะไรน่ะริดา เธอพ่นลมออกจากปากตัวเองเบาๆก่อนจะตวัดสายตาไม่พอใจใส่ชายหนุ่มหยิบถุงน้ำเต้าหู้ที่เหลืออีกถุงเทใส่แก้วเลื่อนให้เขาพร้อมกับปาท่องโก๋ที่ยังมีอยู่ในจานนั่น ฉันให้คนมาติดตั้งเครื่องซักผ้าเผื่อนายจะใช้มันดีเหมือนกันว่าแต่นี่อะไรอ่ะ น้ำเต้าหู้ทำมาจากถั่วเหลืองกินกินไปเหอะไม่มียาพิษหรอกนะ เธอตอบอย่างขอไปทียังโมโหไม่หายกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อครู่แม้ว่ามันเหมือนเป็นอุบัติเหตุมากกว่าก็เหอะ แล้วคุณไม่ไปทำงานหรือไงวันนี้ ฉันหยุดวันอาทิตย์ไม่แน่ว่าพอจะมาวันนี้ไม่ได้โทรหาเขาหลายวันแล้ว หญิงสาวตอบพลางถอนหายใจได้ยินเสียงจากช่างที่ทำงานอยู่นั่นเงียบเสียงไปเธอจึงเดินไปดู เรียบร้อยแล้วครับคุณสริดา เธอเซ็นรับพร้อมให้ทิปสองหนุ่มนั่นพลางเดินไปส่งคนแปลกหน้า ปิดประตูรั้วด้วยรีโมท เดินกลับมาห้องรับแขกติดกับเคาน์เตอร์ของครัวร่างสูงของชายหนุ่มยังนั่งอยู่ที่เดิมแต่น้ำเต้าหู้ในแก้วหมดไปแล้วพร้อมกับปาท่องโก๋ที่เหลือนั่นมันมีแค่จานเปล่าๆเราไปหาคุณป้ากันดีไหมริดา วันนี้ไหนๆคุณก็หยุดแล้วนี่ ไม่ล่ะฉันไม่อยากไปไหนอยากนอนมากกว่า แต่คุณควรกลับไปหาคุณป้าบ้างนะท่านคิดถึงคุณออก นายรู้ได้ยังไงแม่โทรหาฉันบ่อยๆอยู่แล้ว ร่างสูงนั้นสาวเท้ามาประชิดตัวเธออีกครั้งนั่นทำให้สริดาถึงกับสะดุ้งแขนสองข้างของเขาหยิดกับเคาน์เตอร์มีเธอถูกล็อกอยู่ในนั้นนี่มันบ้าอะไรเธอคิดในใจด้วยความโมโหหากแต่ก็กัดปากตัวเองไว้มองดูสายตาคู่นี้ในระยะใกล้อย่างไม่ไว้ใจสักนิดรอยยิ้มแบบมีเสน่ห์ทำให้หญิงสาวรู้สึกตาพล่าไปชั่วขณะ เราแค่ขับรถแค่ไม่กี่ชั่วโมงเองไปเหอะผมคิดถึงป้าอยากเจอท่าน เดี๋ยวพอมานายก็ชวนพอไปสิฉันขอตัวฉันมีเรื่องต้องทำมีงานค้างอยู่ ริดานี่มันวันหยุดนะคุณต้องพักผ่อนบ้างรู้อะไรไหมร่างกายคุณมี อ่ะความเครียดสะสมผมเห็นความเครียดคุณมาตลอดสัปดาห์นี้ ฝ่ามือใหญ่ของเขาแตะลงที่ข้างแก้มเธออย่างถือวิสาสะทำให้หญิงสาวผงะหนีก่อนจะถลึงตาใส่อย่างไม่พอใจ และพ่อก็ไม่ใช่ญาติของเราด้วยป้าคิดถึงคุณคุณเป็นลูกของป้านะอย่าลืมสิ เหมือนอย่างที่นายเองก็คิดถึงพ่อนะเหรอ เรื่องของผมไม่เกี่ยวกับคุณกับป้าซะหน่อยริดาผมกับพ่อต่างจากคุณกับป้าป้าน่ะแก่แล้ว เสียงอ่อนนุ่มนั่นทำให้สริดานึกแปลกใจในสำเนียงอเมริกันของเขาเขากระตุกยิ้มจนตาเธอพล่าไปหมดราวกับตกอยู่ในเวทมนต์ของอสูรร้ายไปเถอะเราไม่มีอะไรทำอยู่แล้วนี่วันนี้ กลับมาพรุ่งนี้สายๆ ครั้งสักคืนก็น่าจะดีนะเออแต่ว่าฉัน เธอน่าผมช่วยขับรถคุณแค่บอกทางเท่านั้น ฉันไม่อ่ะ ริดาเชื่อเถอะคุณเองก็อยากพักผ่อนเหมือนกันผมเองคิดถึงบ้านสวนของป้าเต็มทีแล้ว ผมไม่เคยลืมที่นั่นเลยอยากรู้ว่ามันเปลี่ยนไปแค่ไหนแล้ว หญิงสาวแกล้งเดินออกจากห่างร่างสูงๆเมื่อเขาละมือจากเคาน์เตอร์ก่อนจะมองเขาอย่างไม่ไว้ใจนักท่าทางมาตินไม่ได้คุกคามอะไรแต่เธอรู้สึกว่าตนเองเหมือนกลัวสายตาของเขานี่มันบ้าชะมัด ฉันจะไปตอนสิ้นเดือนช่วงนี้ฉันต้องดูงบบัญชีและมีนัดมื้อค่ำกับคุณวิธานวันนี้ไปไหนไม่ได้หรอก เธอตอบออกไปอย่างระมัดระวังสบตาคู่เฉยชาคู่นั้นแวบหนึ่ง สีหน้าเย็นชานั้นทำให้เธอแอบถอนหายใจโล่งอก นึกอายตัวเองที่คิดว่ามาตินคิดอะไรไม่ดีแบบนั้นกับเธอ แม้เป็นพี่สาวแต่ก็ไม่ใช่สายเลือดกันแท้ๆก็เถอะ แต่เรื่องที่เขาพูดกับคุณจักริดเมื่อหลายวันก่อนทำให้สริดาวิตกเป็นบ้าเป็นหลังนอนไม่หลับมาแทบหลายคืนเหมือนกัน เธอระแวงจนไม่กล้าเปิดประตูห้องทิ้งไว้ด้วยซ้ำแม้ปกติแล้วยามที่อยู่คนเดียวเธอไม่ได้เป็นคนหวาดระแวงแบบนี้ ส่วนมากหญิงสาวแทบจะไม่มีอะไรที่เรียกว่าต้องระมัดระวังตัวเลยสักครั้งเธอเลือกซื้อหมู่บ้านหรูหราแห่งนี้ดูจากการดูแลด้านความปลอดภัยมันมาเป็นอันดับหนึ่งเนื่องจากเธอมีนิสัย ที่มีความระมัดระวังกับสิ่งรอบข้างเป็นศูนย์แต่นี่เธอกลับมาวิตกกังวลเรื่องมาตินได้ยังไงบ้าชัดๆนึกบ่นกับตัวเองในใจกลับมานั่งกับกองเอกสารที่ติดมาจากออฟฟิศอยู่วันนี้ แม่บ้านก็เสร็จภารกิจจากการทำความสะอาดบ้านของเธอในเวลาเกือบเที่ยงวัน รู้สึกหิวขึ้นมาเธอเลยเดินกลับลงไปชั้นล่างเดินเข้าครัวหยิบเมนูเร่งด่วนในช่องแช่แข็งออกมาก่อนจะใส่เครื่องไมโครเวฟระหว่างที่รอสัญญาณนั่นสริดาก็เดินไปกดกาแฟร้อนอีกรอบ รู้สึกเหนื่อยล้านั่งกับตัวเลขมาหลายชั่วโมงนั่น เลื่อนแว่นตากรอบหนาออกจากดั้งจมูกก่อนจะยกมือบีบข้างกระบอกตานวดมันเบาๆเพื่อหาทางผ่อนคลายความอ่อนล้าจู่ๆมือใหญ่ของใครคนหนึ่งก็เลื่อนถ้วยกาแฟของเธอออกห่าง เธอหลีตามองคนตัวสูงที่ถือวิสาสะนั่นอย่างหงุดหงิด กวาดสายตาหวาดระแวงไปที่ร่างสูงๆนั่นอย่างไม่ไว้ใจ คุณดื่มมันวันละกี่ถ้วยกันแน่ริดา กาแฟถ้วยที่สองอาจทำให้คุณนอนไม่หลับทั้งคืนได้นะ สำเนียงอเมริกันนั่นทำให้หญิงสาวถอนหายใจออกมารำคาญเหลือบตามองมาตินที่ยังอยู่ในชุดเดิมก็คือ ใส่แค่กางเกงขาสั้นปล่อยท่อนบนเปลือยเปล่าเธอเหลือบเห็นแล็ปท็อปที่ตั้งอยู่เคาน์เตอร์กับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หลายชิ้นวางอยู่บนนั้นตอนเดินเข้ามาเธอไม่ได้สังเกตเลยว่ามีเขาอยู่ในนี้ ช่างฉันเถอะน่ามาตินเธอสวนคำอย่างรำคาญก่อนจะร้อนวูบด้วยแขนแข็งแรงที่รวบเอวเธอไว้ในระยะประชิด ทำให้เธอสะดุ้งเฮือกเบิกตาโตมองอีกฝ่ายด้วยอาการพูดไม่ออกเมื่อเจอกับสถานการณ์แบบนี้เสียงห้วนห้าวจากคนตัวสูงระยะใกล้ชิดแบบนี้ทำให้เธอหวาดผวาไม่น้อยทีเดียวเมื่อเขาก้มหน้าต่ำลงมา ผมสังเกตดูหลายครั้งแล้วคุณมักหงุดหงิดอะไรง่ายๆบอกผมหน่อยสิคุณเคืองอะไรผมนอกจาก เรื่องเล้าไก่ที่ผมเผาเมื่อตอนสี่ขวบนั่นน่ะ หญิงสาวยกมือผลักอกแข็งๆนั่นอย่างเอาเป็นเอาตาย ตื่นตระหนกอย่างไม่ปิดบังไม่นึกว่ามาตินจะมือไวแบบนี้เธออยู่ในสภาพล่อแหลมอย่างไม่น่าเชื่อก็ใส่แค่ชุดนอนตัวบางมีแค่เสื้อคลุมสวมทับเอวไว้แค่หลวมๆเท่านั้นเอง อากาศร้อนของเดือนเมษายนนี้ทำให้เธอหงุดหงิดได้ง่ายแล้วมันเรื่องอะไรกันหมอนี่มากอดเธอไว้อย่างนี้ฮะ ปล่อยนะ ได้ยินเสียงแหลมปลิดมาจากตัวเองจนจำแทบไม่ได้สริดาไม่ทันเห็นแค่เงาดำพาดผ่านแววตาเธอก่อนจะรู้สึกถึงความอุ่นร้อนวูบที่ปากอิ่มที่กำลังจะตั้งท่าเอ็ดใส่เขาหญิงสาวตัวชาไปทั้งร่างทีเดียวฝ่ามือใหญ่กระชับที่ท้ายทอยของเธอแน่นไม่ให้หญิงสาวได้ขยับตัวได้ทันเธอได้แต่เบิกตากว้างลำตัวร้อนวูบวาบราวกับถูกไฟลวก ทุกอย่างทำให้เธอหัวใจเต้นระส่ำไม่เป็นท่าสมองขาวโพลนไปหมดว่างเปล่าปราศจากความคิดใดๆได้แต่ตาค้างกับการกระทำของมาติน การปลุกเร้าอย่างเชี่ยวชาญจากคนที่เหนือกว่าทำให้หญิงสาวตัวอ่อนแทบลงไปกองกับพื้นถ้าไม่มีพนักเคาน์เตอร์พิงหลังอยู่ ชายหนุ่มถอนปากออกช้าๆดวงตาสีน้ำตาลอ่อนใสสบตากับเธอด้วยแววตาที่อ่านไม่ออกพร้อมรอยยิ้มพึงพอใจที่แต้มอยู่บนมุมปากหยักได้รูปนั่น บางทีนี่อาจทำให้คุณหายเครียดได้นะ นายนายจูบฉัน เสียงหญิงสาวสั่นพล่าจนฟังแทบไม่รู้เรื่องมาตินยักไหล่อย่างเคยชินเขาก็มองเธออย่างเต็มไปด้วยสีหน้าประหลาดใจไม่น้อยดวงตาที่กำลังพราวระยับนั่น ผมแค่อยากช่วยไม่ให้คุณเครียดมันได้ผลนี่ แต่นายไม่ควรทำแบบนี้กับพี่สาว เธอได้ยินเสียงตัวเองเอ็ดออกไปเสียงฉิวรู้สึกร้อนวาบไปถึงรากผมทีเดียวยิ่งได้เห็นแววตาพล่าพลายแบบประหลาดจากเด็กนรกนี่หญิงสาวอยากจะแทรกแผ่นดินหนีไปจากตรงนี้ซะจริงๆถ้าทำได้แล้วก็ ใครจะอยากมีพี่สาวอย่างคุณกันริดา ตอบผมมาได้หรือยังเรื่องที่คุณเคืองผมนั่นน่ะนอกจากเรื่องที่ผมเคยเผาเล้าไก่แล้วยังมีเรื่องอะไรที่ผมจำไม่ได้ถ้ามีอะไรแลกได้ผมจะแลก คุณจะได้เลิกมองผมเป็นศัตรูสักที บอกตามตรงนะริดาผมไม่ชอบที่คุณมองผมแบบนี้ มาตินยังไม่ยอมขยับตัวออกจากห่างเธอเขาก้มหน้าลงมาใกล้ถามด้วยเสียงเย็นชาสริดาได้แต่หายใจแรงเบิกตามองเขาอย่างกับคนแปลกหน้า จริงๆแล้วหมอนี่ก็เป็นคนแปลกหน้าสำหรับเธออยู่ดีเธอเพิ่งเจอหน้าเขาแค่ไม่กี่วันเอง เด็กบ้านี่กล้าปล้นจูบแรกจากเธอแย่กว่านั้นเธอขัดขืนเขาไม่ได้ อย่ามาทำเหมือนผมเป็นเด็กอีกริดา ซุ้มเสียงนั้นก็บ่งบอกถึงอาการคุกคามสุดๆให้ตายนี่เธอจะรอดจากหมอดีได้ยังไงเนี่ยบ้าอำนาจขนาดนี้เธออุทานในใจด้วยความโมโหก่อนจะออกแรงผลักร่างสูงนั้นเต็มแรงเท่าที่เธอมีในตอนนี้ แต่ก็เหมือนว่าจะไม่ได้ผลร่างสูงหนานั้นไม่ขยับด้วยซ้ำเธอถูกเขารวบตัวไว้อีกครั้งคราวนี้มันแนบชิดยิ่งกว่าครั้งไหนอีก มาตินส่งเสียงฮืออยู่ในลำคอก้มมองเธอราวกับเห็นลูกไก่ในกำมือก็ไม่ปาน ปล่อยฉันนะมาตินอย่าทำแบบนี้นะฉันเป็นพี่สาวนายนะ ก็แค่บอกว่าโกรธอะไรผมนักหนาเรื่องมันตั้งหลายปีมาแล้วคุณน่าจะลืมได้แล้วอายุตั้งเท่าไหร่ทำตัวเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นไม่ดีนะ ฉันก็โกรธเรื่องที่นายทำนี่แหละเจ้าเด็กบ้าปล่อยสิวะ พูดจาก็ไม่เพราะสักนิดสงสัยต้องอบรมใหม่ทั้งหมด ผมพอมีเวลาเหลืออยู่บ้างจัดให้สักคอร์สสองคอร์สคุณน่าจะมีมารยาทมากกว่านี้ผมมีวิธีตั้งเยอะที่ทำให้คุณปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เสียงเครื่องไมโครเวฟดังขึ้นทำให้ร่างสูงผละจากเธอง่ายๆเขาดึงอาหารที่เธออุ่นไว้มาวางก่อนจะหันมองที่เธอ เธอมองอย่างไม่สบอารมณ์เท่าไหร่ คุณชอบทานอาหารแบบนี้รู้หรือเปล่ามันไม่ดีต่อสุขภาพทำไมเราไม่ออกไปหาอะไรทานข้างนอก ฉันไม่ไปไหนกับนายทั้งนั้นมาตินอย่ามาทำแบบนี้กับฉันอีกนะไม่งั้นฉันจะไล่นายออกไปอยู่ที่อื่น เธอตอบโต้อย่างไม่พอใจก่อนจะเลื่อนตัวหยิบอาหารกล่องพร้อมถ้วยกาแฟเดินขึ้นไปชั้นบน ไม่แยแสเจ้าเด็กบ้านั่นอีกมันคงไม่มีอะไรแย่กว่านี้เธอถูกมาตินจูบ ให้ตายเหอะเรื่องนี้ถ้าเธอเอาไปฟ้องแม่ไม่แน่ว่าแม่อาจจะหัวเราะเยาะก็ได้ ไม่ก็หาว่าเธออ่อยเขาซึ่งกำลังเป็นเด็กวัยรุ่นที่ฮอร์โมนพลุ่งพล่านเธอจะกลายเป็นคนผิดอีก แน่นอนแม่เธอรักมาตินอยู่แล้วนี่ แต่มาตินทำให้เธอขวัญกระเจิงไปหมดก็แค่จูบสริดาไม่เคยรู้สึกเสียท่าใครแบบนี้มาก่อนเลยให้ตายเหอะคบผู้ชายหลายคนก็จริงแต่ละคนก็ล้วนแต่หามหามทั้งนั้นแต่ไม่มีใครคิดจะทำแบบนี้กับเธอยกเว้นแต่พอที่แอบหอมแก้มบ้างยามที่เธอถูกใช้งานบางอย่าง แต่พอก็ไม่เคยจูบ หรือว่านี่เป็นเพราะเธอขาดประสบการณ์แบบนี้เลยทำให้ถูกมาตินเอาเปรียบได้ง่ายแน่สิพวกเด็กต่างชาติมักมองเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องปกติแต่ไม่ใช่สำหรับเธอสริดาหวงตัวมาแต่ไหนแต่ไรแล้วเธอไม่ชอบที่จะใช้ชีวิตแบบเพื่อนสาวๆคนอื่นที่ชอบหาประสบการณ์บนเตียงก่อนแต่งงาน แต่จะว่าไปแล้วเธอแทบไม่มีเวลาแม้แต่จะหาแฟนสักคนด้วยซ้ำไปมัวแต่ทำงานคิดอยู่ว่าการอยู่คนเดียวดีกว่าการมีแฟนที่จะต้องคอยห่วงใยว่าอีกคนจะอยู่ยังไงไม่ก็ต้องคอยคิดอีกว่าอีกฝ่ายจะนอกใจเมื่อไหร่ เรื่องการแต่งงานเลยไม่ได้อยู่ในหัวของเธอเลยเธอไม่มีความคิดเรื่องนี้ แต่ดูสิมาร์ตินทำให้เธอรู้สึกได้ถึงอารมณ์บางอย่างที่รุนแรงอยู่ในช่องอกด้านซ้ายเข้าขั้นวิกฤตเต็มที่สริดาเกลียดที่สุดการที่เป็นคนไร้สติแค่จูบเดียวแย่สุดๆเธอคิดในใจ หญิงสาวก็พยายามลืมเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อครู่ให้หมดดูจากสายตาแล้วเธอคิดว่ามาร์ตินดื้อกว่าที่คิดไว้คำขู่ของเธออาจไม่ได้ผลไม่แน่ว่าคนที่ย้ายออกไปอาจจะเป็นเธอซะเองเธอคิดพลางถอนหายใจออกมาหนักหน่วงนั่งกินมื้อเที่ยงอย่างไม่รู้รสชาตินัก นั่งอยู่กับงานจนเวลาป่าเข้าไปเกือบสี่โมงเย็น นัดกับวิธานไว้ตอนทุ่มหนึ่งที่ร้านอาหารฝรั่งเศส ที่เคยไปนั่งทานกับพอเมื่อสองสัปดาห์ก่อน คิดว่ามันเงียบและไม่มีใครตามไปเห็นดินเนอร์แบบเป็นทางการนี่ อย่างน้อยเธออาจจะแค่ฟังนายวิธานพูดเกี่ยวกับผลประกอบการที่ย่ำแย่ภายใต้การดูแลของประธานบริษัทของเธอเต็มที่ก็อาจแค่ชั่วโมงถ้าดีกว่านั้นสักครึ่งชั่วโมงก็น่าจะพอหญิงสาวพยายามเข้าใจว่า วิธานนั้นเป็นหนุ่มหล่อไฟแรงที่พยายามปีนขึ้นไปอยู่แถวหน้าในแวดวงธุรกิจสื่อสิ่งพิมพ์นี่ เขาเป็นผู้ชายที่หน้าตาดูดีคนหนึ่งการศึกษาก็ดีจบจากเมืองนอกเมืองนาต้นตระกูลก็มาจากเชื้อสายผู้ดีเก่าเรื่องนี้ปาริชาติเคยค่อนแคะเธอหลายครั้งที่ไม่ยอมรับไมตรีจากชายหนุ่มที่คิดว่าตนเองไฮโซนั่นสริดากลับคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ทำได้ยากถ้าการที่รู้ความคิดของผู้ชายที่คิดแต่จะมองแค่ผลประโยชน์ในการคบหาแล้วก็เธอคงทนไม่ไหวแม้แต่คำว่าเพื่อนสริดาก็คิดว่าคงยากที่เธอจะให้เขาได้วิธานไม่เหมือนพอหรือเพื่อนชายคนอื่นๆของเธอ เขาคิดไปถึงเรื่องแต่งงานการผูกพันระยะยาวแม้ว่าเขาจะเห็นว่ามีพอตามติดเธอเป็นเงาอยู่ทั้งคนก็ตามทีดูเหมือนว่าสิ่งพวกนี้ทำลายความตั้งใจของเขาไม่ได้สริดาก็เพิ่งรับนัดเขาเมื่อวานนี้เพราะเห็นว่าเขาตื้อมานานมันน่ารำคาญ โปรดติดตามพ่ายหัวใจรักร้ายใน อี พี ถัดไปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดสติ๊กเกอร์กดติดตามช่องเพื่อจะได้ไม่พลาดรับฟังนิยายในตอนถัดไปค่ะ